อ้าวครับ แกะต่อนะฮะ ยังเหลืออีก2แพ็คนะครับก็ทยอยแกะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแกะอีก2แพ็คจบเลย อันนี้เป็นแพ็ค 3/4 นะฮะ น่าจะ กับโชคชัย4วันก่อนเป็น 1909 T10 จะ มีของดีไหมเนาะ ลุ้นนั่นโอเค แกะให้เห็นเลย ใหม่กริป นะฮะเอามาเป็นคู่ นี่อย่างนี้อึ๊บ เลือกเลยคัด จะคัดให้ดู เดี๋ยวจะอวสานสายคัดแล้วมั้ง ถ้าเขาทำการ์ดใหม่มา <coughs> หลังด้านก็จบแล้ว หลังเหมือนกันทุกใบนะ ก็คัดไม่ได้แล้ว อันนี้ก็จะอวสานสายคัด อาจจะเหลือแต่สายฉีกแทน <laughs> ไม่รู้ดีหรือเปล่า ต้องระวัง เอาครับ มาดูเลย ผมเนี่ยสัมผัสตรงนี้ มุมล่างเนี่ย สอนเลยก็ได้ เนี่ยใช้เล็บ เขี่ยดู เขี่ยเนี่ย เพราะฉะนั้นซองจะไม่มีรอย ไม่มีอะไรเลยนะ แค่เลื่อนการ์ดมันลงมานั้นเนี่ย อันเนี้ยน่าสงสัยละ มันจะลื่นนะครับ หลังการ์ดมันจะลื่น หลังการ์ดพิเศษ มันเคลือบมันเอาไว้อะ เพราะการ์ดธรรมดามันจะด้าน เนี่ย เกาๆไปก็รู้แล้วว่าสาก สากก็ไม่ใช่ ถ้ามันสากแม้แต่นิดเดียวนะ สันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นเอ็น อันนี้เกือบจะมัน แต่ว่า นี่เราเช็ค2มุม มุมบนมุมล่างนี่ก็ได้ละ เกานิดเดียวก็รู้แล้ว ไว้เล็บหน่อยนึง <laughs> นี่ผมตัดหมดเลยนะ เหลือเฉพาะอันนี้เอาไว้นั่นโดยเฉพาะ เอาไว้เลือกคัดการ์ดบนเชลฟ์อ่ะ เนี่ยได้ รู้สึกได้มาถึงความ ฝืดก็คือด้าน แค่นั้นเอง <coughs> ตอนนี้ผมคัดเบอร์8ไปนะ มีสิทธิ์ แต่เดี๋ยวมันอาจจะมีผู้ท้าชิง มันจะมีใกล้ๆ คล้ายๆเนี่ยถ้ามันสากชัดเจนก็ สากเล็บรู้เลย แค่นี้อันนี้เปิดกันไปเลยนะฮะ เพราะเดี๋ยวเขาคงแก้ไขกันแล้ว อาจจะเป็นการ์ดหลังการ์ดด้านหมดทุกอันก็จบละ จับความรู้สึกไม่ได้ มันมีอย่างคือต้องชั่งน้ำหนักการ์ด ถ้ามันแกะซองออกมาชั่งนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกัน <coughs> ไม่รอดแน่ๆ เอาเฮ้ย มาขายอะไรแถวนี้วะ เดี๋ยวหอยลายมาใครสนไหมหอยลายเอาด้านหมดอ่ะอันนี้แกะอันนี้เลยนะ อันนี้มันเดี๋ยวเช็คอีกที เนี่ยมันลื่นแบบมันลื่นปลื้ดเลยอ่ะ มันลื่นปลื้ดเลยอ่ะ สัมผัสดูก็รู้ได้ ไปฝึกหน่อยก็ดีนะ อย่าหลอกตัวเองครับถ้าลื่นก็คือลื่นถ้าสากก็คืออย่าไปซื้อ ถึงมันจะมีแบบที่ใกล้ๆเคียงอ่ะเหมือนกันที่ซื้อพลาดมาว่ามันจะเป็นแบบเกือบมันอ่ะต้องเช็คหลายๆมุม อันนี้ 100% เห็นไหม 100% ผมไม่พลาดแล้วผม ไม่หลอกตัวเองไง โอ้โหขอบแดงมานี่ อาแล้วเนี่ย โอ้การ์ดใบต่อฟินิกนั่นนี่ ฟินิกกรอบใบต่ออาด้วย ว้ายเรียบร้อยจบนะฮะ มีสอนเห็นเลยนะ <coughs> โอเคเดี๋ยวไปแกะ 4/8 ต่อเอ้ย 4/4 หมดแล้ว